ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสอง เกิดอะไรขึ้นบ้าง ชวนมาทบทวนย้อนไทม์ไลน์เพื่อวิเคราะห์ต่อยอดเตรียมตัวต่อในปีหน้าค่ะ ปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่เหนื่อยแล้วก็หนักสำหรับหลายๆคน เป็นในระดับทั้งแบบโลกบริษัทบุคคลนะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็จะแบบ สองพันยี่สิบสาม แล้ว ครึ่งปีแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบจำได้ว่า เฮ้ย Metaverse hype มาก เอ็น เอฟ ที hype มาก Cryptocurrency แต่ครึ่งปีหลังทุกอย่างแบบพลิก เดี๋ยวมาไล่กันว่าลงรายละเอียดแต่ละเดือนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นเหตุและผลของกันและกัน แล้วมันแบบเฮ้ยมันกระทบกันยังไงบ้างค่ะ พานั่ง time machine ย้อนกลับไปต้นปีมกราอ่ะกำลังเป็นช่วงที่แบบคนยังกลัวโควิดมากๆ โอไมครอนเพิ่งมาใหม่ๆเอง อุ้ย แล้วก็ประกอบกับเฮ้ยมี movement ใหญ่จากบริษัทโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ที่เปลี่ยนชื่อเป็น Meta มุ่ง Metaverse อย่างเต็มที่ตลาดออนไลน์ยังคงบูมมากๆ มาเรื่อยๆนะคะ ยังดูไม่มีแนวโน้มอะไรที่แบบเออจะเปลี่ยนไปจากนี้เท่าไหร่ จนกระทั่งเดือนกุมภาค่ะ พอมองไปที่บริบทโลกเนาะเกิดเหตุการณ์การโจมตียูเครนของรัสเซียเฮ้ยความรุนแรงระดับนี้เนี่ยยุคปี สองพันยี่สิบสอง แล้วยังทำกันอยู่ เฮ้ยจะเป็นสงครามโลกอีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่า เขาทะเลาะกันในมุมนั้นเราอาจจะไม่รับผลกระทบเท่าไหร่ แต่นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ค่อนข้างใหญ่ที่กระทบเกี่ยวกับเศรษฐกิจการค้าค่าครองชีพอะไรเงี้ยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่บ้างค่ะ รัสเซียก็มีปัญหาส่วนอเมริกาเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน มีนาคมค่ะเป็นครั้งแรกที่เฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ประกาศขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรก หลังจากนั้นตลอดทั้งปีก็มีการปรับขึ้นถึง เจ็ด รอบนะคะ สาเหตุเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยรัฐบาลสหรัฐนะคะ ก็พยายามที่ประคองเศรษฐกิจสหรัฐให้มันอยู่รอดได้ แต่ก็ใช้วิธีอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบทำให้เกิดเงินเฟ้อแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีนะคะ เขาก็เลยต้องขึ้นดอกเบี้ยมาเพื่อแบบเพื่อกดให้แบบทำให้เงินที่มันเฟ้อมากกลับมาฝืดลงฝืดลง แต่พอขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆแบบนี้กระทบชิ่งหมดเลยค่ะ ทั้งค่าครองชีพนะคะรวมถึงอัตราแลกเปลี่ยนด้วย แน่นอนว่าดอลลาร์เป็นสกุลเงินที่เป็นค่ากลางค่ะ ที่หลายประเทศใช้อิงกับมูลค่าของเงินประเทศตัวเองนะคะ พอขึ้นแบบนี้เนี่ยค่าเงินพังระเนระนาดกันไปเลยค่ะ กลับมาที่ประเทศไทยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเรายัง hype กันมากๆกับโลก Metaverse นะคะ เอ็น เอฟ ที แพลตฟอร์มออกมาเยอะมาก เหรียญนานาชนิด GameFi อะไรกำลังแบบเฟื่องฟูอยู่ แต่ว่าคนที่แบบติดตามข่าวสารต่างประเทศเห็นภาพใหญ่เนี่ยจะเริ่มได้กลิ่นเล็กๆน้อยๆแล้วว่าเหตุการณ์รัสเซียยูเครนเหตุการณ์ Fed ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะค่อยๆกระทบชิ่งมาถึงคนไทยค่ะ ถัดเข้ามาในไตรมาสที่สองค่ะ อันนี้เนี่ยเริ่มเป็นเหตุการณ์ที่คนไทยสั่นสะเทือนและเริ่มเห็นผลกระทบ มีทั้งเหตุการณ์บริษัทใหญ่ระดับโลกค่อนข้างเยอะนะคะ ที่มีการเริ่ม lay off พนักงาน ไม่ว่าจะเป็น Meta เอง Shopee Amazon กลายเป็นแบบ The Great Layoff นะคะ จริงๆหลายบริษัท lay off ด้วยเหตุผลที่อาจจะแบบไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แต่ว่ามีจุดคล้ายคลึงกันอยู่ ช่วงโควิดที่ผ่านมา บริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่แบบเป็นอุปกรณ์เนาะ คนต้องใช้ทำงานอยู่ที่บ้าน ต้องใช้ติดต่อสื่อสารอะไรเงี้ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบเฮ้ยมูลค่าสูงขึ้นหุ้นเทคขึ้นอะไรต่างๆ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือบริษัทเทคโนโลยีที่เซิร์ฟไลฟ์สไตล์แบบที่เราอยู่บ้านนะไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซนะคะหรือว่าจะบริษัทโซเชียลมีเดียหรือว่าบริษัทที่เป็นแบบแนว entertainment ทั้ง Netflix หรือว่าจริงๆ อีกอันนึงที่แบบเกี่ยวข้องกับคนไทยแม่ค้าไลฟ์เกิดขึ้นเยอะมากในช่วงปลายปีที่แล้วมีแบบไลฟ์ครั้งหนึ่งได้ สี่สิบ ล้านบาทอะไรเงี้ยเออแต่ว่าปุ๊บ หน้ามือเป็นหลังมือนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนั่นเอง เหตุผลมันมีแตกต่างกัน อย่างเช่นบริษัทเทคโนโลยีที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยพอยูเครนเป็นแหล่งสำคัญในการผลิตแบบเซมิคอนดักเตอร์ก็คือของมันลดลงประกอบกับ demand อาจจะลดลงด้วย แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซ live commerce นะคะหรือว่า entertainment ต่างๆ บริการสตรีมมิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเพราะพฤติกรรมของคนเนี่ยอาจจะเริ่มกลับไปใช้ชีวิตในโลกจริงกันมากขึ้น ส่วน Facebook หรือว่า Meta ก็อาจจะเป็นเคสพิเศษนิดหน่อย เอ๊ะมันไปทุ่มทุนกับ Meta ที่มันก็ยังไม่เกิดแล้วอาจจะแบบเฮ้ย Product หลักอย่างแบบ Facebook อะไร ไอ จี อะไรก็ตามเนี่ยมีคู่แข่งหน้าใหม่ๆขึ้นมา TikTok เอ้ยอะไรเอ้ยมันก็เลยแบบต้องลดพนักงานไปเช่นเดียวกันค่ะส่วนในไตรมาสสองเหตุการณ์สำคัญคือเหรียญลูน่าแตกเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดสั่นสะเทือนอีกใหญ่ๆ อันนึงของคริปโตเคอเรนซีในปีนี้ เพราะภาพรวมก็คล้ายๆกันเลยว่าช่วงที่เรากลัวโควิดเราอยู่บ้านเราใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ คนไม่รู้จะเอาเงินจริงไปลงกับธุรกิจไหน มันไม่รู้ใครจะเกิดแต่ว่าเหรียญมันมาตอนนี้ ตลาดคริปโตก็เลยโตมากๆในช่วงหนึ่ง แล้วก็พอเริ่มแบบเฮ้ย Fed ขึ้นดอกเบี้ย คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตจริงแป๊บหนึ่งโรงแรมจะกลับมาละสนามบินอะไรเงี้ยปุ๊บอาจจะมีการแบบโยกเงินจากโลกคริปโตเคอเรนซีไปสู่ธุรกิจที่แบบเป็นธุรกิจจริงๆ แต่พอเหรียญลูน่าซึ่งเป็นเหรียญที่อยู่ในสปอตไลท์นะคะ มีมูลค่าสูงสุดติด top สิบ ตุ้มเจ็ดล้านเหลือ เจ็ดหมื่น อะไรเงี้ยลองคิดดูว่าหลาย ๆ อย่างที่คนตั้งคำถามกับแวดวงคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น มาช่วงไตรมาสสามกันบ้างค่ะ ส่วนใหญ่ก็ติดโควิดไปช่วงนั้นนะคะ เมื่อเราติดโควิดแล้วเราจะกลัวโควิดน้อยลง พอสถานการณ์โลกเริ่มนิ่งขึ้นเราเริ่มเห็นเทรนด์ว่าเดี๋ยวคนก็คงจะกลัวโควิดน้อยลงมั้งโรคระบาดจะน้อยลง เริ่มมีการขยายการลงทุนกล้าที่จะแบบเปิด Product ใหม่ ๆ สิ่งที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วเริ่มเขย่าวงการก็คือการมาของรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ดังของจีนนั่นก็คือ บี วาย ดี ค่ะ อันนี้เนี่ยเขากิน Market Share ในตลาดรถยนต์สูงเป็นอันดับสามของโลกนะคะ เป็นรองแค่ Tesla Toyota แต่ว่า บี วาย ดี เนี่ยเขาใหญ่มากๆนะเข้ามาในไทยไม่ได้แค่เข้ามาจำหน่าย แต่เข้ามาตั้งโรงงานแล้วก็เข้ามาวางขายรุ่นแรกโอ้โหยอดจองแบบถล่มทลายคนพร้อมใจกัน เพราะว่าถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ราคาเข้าถึงได้แล้วก็แบบดีไซน์อะไรดูดูดีนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบมีเทคโนโลยีแบตเตอรี่ไฟฟ้าอะไรของตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเงินมันเริ่มสะพัด iPhone สิบสี่ ค่ะ วางจำหน่ายและนี่คือครั้งแรกนะคะ ที่ประเทศไทยได้เป็น tier หนึ่งของการที่มี iPhone อยู่ในมือแล้วจ้า หลังจากแบบทิมคุกเปิดตัวไปแป๊บหนึ่งคือมาถึงในมือคนไทยแล้วมันก็เกิดปรากฏการณ์ค่ะ iPhone สิบสี่ ล้นฟีดภายใต้เศรษฐกิจมันดูวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายแต่แบบพอมันมี Product ใหม่ที่จริงๆก็ราคาไม่ได้ถูกเลยนะคะ แล้วความเป็นสาวก iPhone ก็ส่วนหนึ่งได้เป็น tier แรกก็ส่วนหนึ่งแต่แบบอีกอันหนึ่งก็คือคนอาจจะอยากจับต้องอะไรที่มันเป็นแบบจับต้องได้อะใช้เงินกับโลกออฟไลน์ใช้แบบอะไรเป็นเทคโนโลยีบ้างนะคะก็ถือว่าสั่นสะเทือนวงการอยู่เหมือนกันตุลาคมค่ะ เกิดเหตุการณ์ที่ว้าว เกิดขึ้นแล้วในที่สุดช็อกโลกนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะพูดเล่น Elon Musk เข้าซื้อ Twitter ค่ะ เขาเคยแบบที่เล่นที่จริงมานานว่าจะซื้อ Twitter ซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อนะคะพอล่าสุดก็คือซื้อเรียบร้อยในเดือนตุลาคม เราก็ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดของ Twitter สิ่งที่เขาทำหลังจากเข้าซื้อพนักงานเซตเก่านะคะ หายไปเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งถูกแบบเชิญออกหรือว่าลาออกไปเองเพราะแบบเฮ้ยมัสเข้ามาเปลี่ยนกฎอะไรหลายอย่าง ก็น่าจับตามองนะคะว่าต่อจากนี้เนี่ยเขามีแผนอะไรอยู่ในหัวเขาจริงๆ ในขณะที่ช่วงเดือนประมาณนี้นะคะ ไตรมาสที่ สี่ ทั่วโลกเนี่ยคนกลับมาใช้ชีวิตบนโลกออฟไลน์กันอย่างคึกคัก ทั้งอีเวนท์ที่ต่างประเทศ อีเวนท์ที่ไทยเองก็กลับมาจัดกันเยอะมากนะคะ ซึ่งสิ่งที่ทุกคนเป็น sense เดียวกันของการที่มาอยู่ในอีเวนต์เนี่ยก็คือแบบอยากแบบมาเข้าร่วมอะไรก็ได้อยากออกมาใช้ชีวิตมาเดินเจอคนที่เป็นเนื้อหนังจริงๆนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจหนึ่งคือเหตุการณ์ที่อีแจวอนนะคะ ไปเที่ยวฮาโลวีนเราปกติมันคงไม่ได้แน่นขนาดนี้ แต่อันนี้คือทุกคนพร้อมใจที่จะไปณจุดนั้น แล้วก็เกิดความเศร้าเกิดขึ้นค่ะ พฤศจิกายนค่ะ วงการคริปโตเคอเรนซีมีข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งจริงในไทยเองเนี่ยมีแบบระลอกหนึ่งระลอกไปแล้ว ก็คือแพลตฟอร์ม Zipmex นะคะ ก็มีการได้รับผลกระทบที่แบบเอ้ยเงินใน Zip Up Ziplock อะไรของเขามันไม่มีหายไปต้องชดเชยอะไรก็แล้วแต่ แต่พอมาพฤศจิกายนอันนี้คือกระดานเทรดระดับโลกนะคะ FTX ยื่นล้มละลายค่ะ โห อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวที่แบบมันดูเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับวงการคริปโตเคอเรนซีในปีนี้นะคะ เหตุเคยเล่าไปแล้วนะคะ คือ FTX ระบบการเงินภายในเขาพังมากนี่คนที่เป็นเจ้าของ FTX เนี่ยเขาเอาเงินของผู้ลงทุนไปแบบใช้ในเชิงประโยชน์ส่วนตัวทำให้คนตั้งคำถามไปอีกเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีค่ะธันวาคมค่ะ เดือนนี้เดือนสุดท้ายก็ว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ จะมีเหตุการณ์ให้เราตื่นเต้นขึ้นอีก Motor Expo จัดไปทุกแบรนด์เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้านะคะ มีขายจริงบ้างแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นรถคอนเซปต์ที่แบบเฮ้ยแนวโน้ม อี วี มาแน่ๆ แต่ก็มีหนึ่งแบรนด์ที่เขามาแรงแซงโค้งไม่แคร์ Motor Expo นะคะ ก็คือ Tesla เข้ามาในประเทศไทยแล้ว เปิดราคาต่ำกว่า สอง ล้านนะคะ แล้วพอมีแบบ Tesla Thailand จริงๆ มีศูนย์ให้บริการอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเริ่มน่ากลัวกับวงการยานยนต์ในภาพใหญ่ด้วยว่า Tesla ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ perception ของคนความรู้สึกของคนต่อแบรนด์เนี่ยแบรนด์นี้คือ mid to high ไปกึ่งเหมือนจะ luxury เบาๆด้วยซ้ำนะคะทำราคาแบบนี้กระทบทั้งรถยนต์ของฝั่งเอเชีย จีนญี่ปุ่น หรือว่ารถยนต์ของฝั่งยุโรปแน่นอนที่เป็นแบบ high tier brand ไปเลยนะคะ พอเปิดวันแรกคนจองแบบไม่คิดชีวิตจองออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ยอดถล่มทลายปีหน้าน่าจะได้เห็น Tesla ขวักไขว่ตามท้องถนนเป็นแน่นอนค่ะแล้วก็มาที่วงการคริปโตอีกนิดนึงค่ะว่า อืม แม้สุดท้ายยักษ์ใหญ่อย่าง Binance ก็มีกลิ่นแปลกๆ มีข่าวแปลกๆ ซึ่งยังไม่มีข้อสรุปอย่างชัดเจนนะคะ ก็คงต้องรอดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น และนี่คือหนึ่งปีที่ผ่านมาปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ นี่แหละฉายภาพให้เห็นว่าไม่ใช่แค่เราที่ปั่นป่วน มันปั่นป่วนมาตั้งแต่ระดับโลก ระดับบริษัท ระดับแบบชุมชนและระดับบุคคลอย่างเรานะคะ ดังนั้นจากเดิมที่เขาใช้ชื่อว่า VUCA World นะคะ Volatility Uncertainty Complexity Ambiguity มีความไม่แน่นอนผันผวนเปลี่ยนแปลงคลุมเครืออะไรเงี้ยคือโลกเก่าเดี๋ยวนี้เขามีการนิยามคำศัพท์ของโลกใหม่นะคะว่า BANI World B A N I นะคะสรุปปัจจัยโดยรวมคือมันเป็นภาคต่อของความ VUCA มันเริ่มก้าวเข้ามาสู่ความเปราะบาง เป็นกังวลเอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็ถือว่าใช่สะท้อนจริงๆจากตลอดปีนี้ที่ผ่านมานะภาพระยะสั้นในปีหน้าเนี่ย สองพันยี่สิบสาม ไม่ค่อยเห็นความแน่นอนที่ชัดเจนอยู่เช่นเดียวกัน แต่เห็นแน่ๆว่าสงครามก็ยังดูแบบไม่ได้เห็นแนวโน้มที่จะลง ง่ายๆ เร็วๆนี้นะคะ เรื่องของเงินเฟ้ออะไรต่างๆ ก็ยังทรงๆ โลกคริปโตก็ยังทรงๆ ธุรกิจเศรษฐกิจก็ยังไม่แน่ใจว่าอะไรจะขึ้นอะไรจะลงนะคะ เป็นช่วงของการที่แบบปรับตัวเปลี่ยนแปลงยืดหยุ่น แล้วก็พร้อมไปกับทุกๆ สิ่งที่มันหมุนเร็วแบบนี้ปรับตัวให้ทัน ในฐานะของเศรษฐกิจภาพรวม แล้วก็บริษัทธุรกิจต่างๆ เฟื่องยังเชื่อว่ายังต้องเหนื่อยต่อไป ยังต้องแบบหาทางว่าสิ่งไหนจะใช่ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าธุรกิจก็ขับเคลื่อนด้วยผู้คนเนาะผู้บริหารเอ่ยพนักงานมันควรจะมีแบบ work life integrity ที่โอเคงานยังคงต้องสู้ต่อไป แต่จังหวะที่จะแบบจะไม่ไหวแล้วล้าแล้วก็อาจจะต้องกลับมาหาจุดที่เป็น quick charge ของตัวเอง เราวิ่ง sprint มาเป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้ว การจะไปต่อในโลกที่มันยังคงสับสนวุ่นวายอยู่ ก็ต้องเผื่อพลังไว้สำหรับแบบวิ่งผ่อนบ้างช้าบ้างเร็วบ้าง sprint บ้าง ไม่งั้นเราอาจจะเป็นเครื่องยนต์ที่ทำงานหนักจนพังไปได้ในที่สุดนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้ เราต้องใส่ใจในเวลางานให้เต็มที่นะคะ แต่ว่านอกเวลางานเราอาจจะแบบหาสมดุล balance ของชีวิตตัวเอง แล้วอาจจะเกิดสิ่งที่ bright ขึ้นสมองที่ fresh ขึ้นเมื่อกลับมาอยู่กับหน้างานจริง ๆ ส่วนระดับบุคคล อันไหนที่เรารู้สึกไม่มั่นใจธุรกิจไหนหรือการลงทุนตรงไหน อาจจะต้องดึงเงินกลับมารักษาเงินสดเอาไว้ให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็เชื่อตัวเอง trust no one but yourself นะคะ พยายามกลั่นกรองข่าวสารจากรอบสิ่งรอบด้านแต่พิจารณาเองว่าเราพร้อมรับความเสี่ยงกับจุดไหนเราเชื่อในอะไร แล้วแบบหลายคนก็ถามว่า Metaverse หรืออะไรเงี้ยคิดว่ามันจะมาไหมเฟื่องคิดว่ามันจะมาแน่ๆ ไม่เร็วๆนี้อาจจะเป็นแบบหลัก สิบ ปีเออหรืออาจจะ ห้า ปีที่มันจะแบบกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าภายใต้โลกที่มันแบบไม่แน่นอนในช่วงเนี้ยมีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนเกี่ยวกับโลกของเราคือสิ่งแวดล้อมของเราอยู่ในขั้นวิกฤตมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าชีวิตเราอาจจะเหมือนในหนังไซไฟที่เราต้องใช้ชีวิตผ่านทางออนไลน์เลยแบบนี้ ดังนั้นในภาพ long term ถ้าใครแบบอยากจะแบบลงทุนไปศึกษาเกี่ยวกับ Metaverse หรืออะไรควรจะ keep an eye on ยังต้องแบบจ้องมันไว้อยู่ แต่ถ้าใครไม่พร้อมที่จะเฮ้ยมองระยะยาวไกลขนาดนั้นกลับมาโฟกัสในสิ่งใกล้ๆนี้ก่อน ดังนั้นจากข้อมูลเหล่านี้ลองเลือกดูค่ะว่าเราจะวางแผนชีวิตของเราเอง เอ๊ะสายงานจะยังไง หรือว่าในระดับธุรกิจเราจะวาง road map plan ยังไงทางลดาเราเองก็เหนื่อยทางเฟื่องก็เหนื่อยนะคะ ส่งกำลังใจให้กัน แล้วก็แม้โลกมันจะสับสนซับซ้อน แต่ว่าอยากให้รู้ว่า you are not alone นะคะ มีเพื่อนที่ร่วม journey <laughs> นี้เดียวกันอยู่สำคัญต้องรักษาจิตใจของเรา แล้วก็พร้อมไปต่อด้วยกันให้กำลังใจกันและกัน ขอให้มีความสุขในปีกระต่ายปีหน้านะคะเฮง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 กันค่ะ สวัสดีค่ะ Happy New Year ค่ะ ใครเหนื่อยใครหนักใครเห็นเหตุการณ์อะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้ เห็นว่ามีประโยชน์ช่วยแชร์ไปด้วย ปีหน้าค่ะ ความตั้งใจของลดา เราอยากจะเป็นหนึ่งพื้นที่ที่รวบรวมเรื่องที่มันแบบดูยาก แต่ว่ามันมีประโยชน์แต่มันน่าสนใจเนี่ยมาเล่าต่อให้ทุกคนติดอาวุธความรู้ให้ทันกับโลกที่หมุนเร็วแบบนี้ได้ ใครยังไม่ได้ไปกด subscribe ช่องลดารีวิวนะคะอันนั้นคือแยกแบบพวกเรื่อง gadget อะไรไปเลย สามารถไป subscribe ได้แต่ว่าส่วนในช่องลดาเวิลด์เนี่ยก็จะมีเรื่องราวสนุกๆแบบนี้แหละที่แบบพยายามมาย่อยแล้วก็เรียนรู้เติบโตก้าวไปด้วยกัน กับพวกเราลดาทุกคนทั้งน้องๆลดาที่เป็นคนหน้ากล้องและทีมงานลดาทุกๆคนเลยนะคะ